สวัสดีจ้า วันนี้นะจ๊ะจิก็จะพาทุกคนนะคะมาดูอัปเดตใหม่ล่าสุดนะ สองจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ ก็เข้าสู่ฤดูซากุระอีกแล้วนะ กลับมาอีกแล้วในปีนี้เนาะ ในปีนี้ก็จะมีกิจกรรม มากมายเลย แล้วก็แจกของมากมายเลยนะจ๊ะ แล้วก็มีเป็นกระดานเช็คชื่อเนาะ อ่า แล้วก็มีเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นถ่ายรูปนะคะ ส่งประกวดเนาะ แล้วก็จะได้ของตาม เอ่อ เหมือนรอบที่แล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้น่าจะไม่มีแฟชั่นนะ น่าจะไม่มีคอสตูมแจก เป็นเพชรแทนเนาะ อ่า เนี่ย ประมาณนี้เลยนะ มันก็จะแบบ มีแบบเงินอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสมุดสเก็ตนะจ๊ะ ของน้องจิ้งโหน เราจะ ทำตามภารกิจทั้งหมดนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้คอสตูมด้วย นะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้กับน้องหมาด้วยนะจ๊ะ น่ารักมาก อ่า เห็นไหมชุดน่ารัก น่ารัก อ่ะ เดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูในส่วน เอ่อ น้องที่ทำภารกิจเนาะ ก็จะเป็นน้องตัวนี้นะ แล้วก็เนี่ย น้องตัวนี้นะจะมีภารกิจหนึ่งที่ให้หาน้องเนอะ ก็คือหาน้องนะ ที่เขาบอกว่าให้หาสุนัขจิ้งจอก คือหาน้องนี่เอง ตัวน้องจะอยู่ในพลาซ่าหรือว่าแคมป์อะไรอย่างเงี้ย อืม อันนี้ก็จะเป็นเหมือน ร้านผลิตของนะ ก็จะเป็นของเกี่ยวกับ ซากุระเลย ก็จะมีของเก่าและที่ใหม่เลยก็คือเป็นน้องสัตว์เลี้ยงนะ หมาจิ้งจอกตัวเบ้อเร่อเลยแก แต่ต้องเอาแบบเหมือนไป เอาน้องเนี่ย แต่ละตัวแบบ เอ่อ ฟักออกมานะ แล้วก็ต้องเลี้ยงให้น้องเลเวลห้านะจ๊ะ ถึงจะทำได้นะ นี่ แล้วก็เป็นน้องตัว สีสวยก็คือเอาทุกตัวมานะ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นแบบพวก ของ ที่เราเคยเห็นเคยแบบผลิตกันแล้ว นะ เออ เนี่ย อยากได้ตัวนี้มาก อย่าลืมนะ ต้องเลี้ยงจนถึงเลเวลแบบแม็กเลยนะ ถึงจะ ได้นะ อ่า แล้วก็นี่ ถ้า อยากได้น้องๆก็มาซื้อตรงนี้ได้เลย ราคาน้องก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ เพชรอีก เหมือนเดิมเนาะ เหมือนเดิม น้องตัวสีชมพูก็คือราคาเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เหมือนเดิม นี่ก็อีกอันนึงก็จะเป็นการเก็บซากุระเนาะ เออ ตามพื้นเนาะ น้องจะอยู่ตามพื้น นะ เพื่อจะเอามาแบบเป็น เอ่อ ของที่ผลิต ส่วนร้านหัตถกรรมไม่มีของเพิ่มเติมเลย เพราะว่าเหมือนมาอยู่ตรงต้นนี้หมดแล้วนะ ต่อไปก็เป็นของในร้านสินค้านะ ก็จะเป็นคันเบ็ดดอกซากุระเนอะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเพิ่มอัตราของปลาซากุระเนอะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คแบบไข่อะ น้องไข่ เนี่ยก็จะเป็นของที่มาใหม่ มาใหม่ จริงๆมาใหม่ได้สักพักแล้วแหละ แต่ว่าเขา เอ่อ เจ๊เพิ่งมาให้ดูเนอะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ กล่องสุ่มเนื้อบ่อตกปลาดอกซากุระ ซึ่งชุดน่ารักมาก แล้วก็บ่อตกปลาก็สวย ค่อนข้างสวย แล้วก็มีต้นดอกซากุระด้วยนะ อ่ะ นี่เป็นบ่อตกปลาเนี่ย อืม ใครที่แบบสายสุ่มสายแบบเสียเพชรเยอะๆก็สุ่มกันเลยนะจ๊ะ ส่วนอันอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ในร้านค้า อ่ะ ต่อไปก็เป็นของขวัญส่งนะ ของขวัญส่งเมลนะ ก็ยังสามารถซื้อได้ในร้านค้าเหมือนเดิมนะคะ ถ้าไม่มีการส่งเนาะ ก็ซื้อในราคาเหมือนเดิมนะจ๊ะ โอเค ต่อไปเจ๊ก็จะมาพูดในถึงในส่วนของ อ่า นี่นะคะ อ่า ปลาซากุระเห็นไหม ก็คือเราคราฟดอกซากุระแล้วก็ไปตกปลานะ ก็จะได้แบบปลาซากุระเพิ่ม แล้วก็มีแบบพวกสินค้าเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับ เอ่อ YouTube อะไรเงี้ย ก็จะขนาดก็จะใหญ่ขึ้นแบบนี้ แต่ไม่แน่ใจว่ามันเพิ่งมาหรือว่ารอบมาจากรอบที่แล้วแล้ว แต่ว่ามันขึ้นคำว่าใหม่อยู่เนาะ อืม ก็นะคะ ในการเพิ่มก็จะมีเป็นแบบน้องไข่ที่แบบมาใหม่เนอะ ก็เพิ่มเข้ามาในไข่ปกติที่สามารถได้น้อง แล้วก็มีเพิ่ม เอ็น พี ซี เพิ่ม quest นะคะ อ่ะ ข้อมูลทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะคะ เออ ก็รวบรวมมาให้ประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปให้เจด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย